Kick.
ครับสมาชิกหวยลาวหวยฮานอยทุกท่านนะครับวันนี้ผมมีแนวทางหวยฮานอยงวดประจำวันที่27นะครับ27พฤศจิกา2564นะครับ เป็นแนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับสูตร2ตัวตรงนะครับ ไปกับ บนล่าง ตัวตีนะครับเขียนสูตร2เถือก2ครั้งนะครับ เมื่อวานนี้นะครับวันที่26นะครับหวยฮานอยนะครับ เฉียดไปเฉียดมานะครับ1991ส่วนหวยลาวนะครับหวยลาวเฮนะครับวันนี้นะครับเข้าเต็มๆเลยนะครับ68นะครับ หวยลาววันที่26นะครับเข้าแบบเต็มๆเลยนะครับ ตามสูตรที่คำนวณออกมาเลยนะครับ68นะครับ เป็นเลขล่างนะครับ สมาชิกถูกกันแบบเยอะเลยนะครับ ใครที่ไม่ได้ดูคลิป หวยลาวนะครับงวดวันที่26นะครับถือว่าพลาดมากนะครับ เรามาคำนวณนะครับ วันนี้คำนวณ2หวยเลยนะครับทั้งหวยลาวทั้งหวยฮานอยนะครับ เพิ่งนั่งคำนวณเสร็จนะครับ เลยนั่งทำคลิปต่อนะครับลุ้นหวยลาวเพิ่งออกเมื่อกี้นะครับ ดีใจยังไม่หายนะครับหวยลาวเข้าเต็มๆนะครับ มาดูหวยฮานอยงวดวันที่27นะครับ ซึ่งผมได้ คำนวณไว้แล้วนะครับเดี๋ยวจะขับให้เลยนะครับ มาดูที่นอยพิเศษ ก็จะมี14 41 02 20ส่วนเลขเด่นเลขวิ่งพิเศษนะครับ1เด่น1วิ่ง2ส่วนนอยปกติ จะมี5 6 6 5 1 6 6 1เลขเด่นเลขวิ่งปกตินะครับ เด่น5วิ่ง6 นอย VIP จะมี 21 12 80 08 ส่วนเลขเด่นเลขวิ่งนะครับเด่น8วิ่ง0ก็จะประมาณนี้นะครับ ที่ผมย้ำทุกคลิปนะครับให้รวมตัวเลขทุกตัวนะครับไปเล่นแต่ละนอยนะครับ บางวันก็ออกสับกันนะครับบางวันก็ออกตรงๆครับ อย่าลืมนะครับที่ผมย้ำทุกคลิปนะครับ ยังดีใจไม่หายนะครับ หวยลาวเพิ่งออกนะครับแล้วก็เข้าเต็มๆด้วยนะครับ วันนี้นั่งคำนวณสองหวยนะครับ ทั้งหวยฮานอยและหวยลาว เป็นแนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับโชคดีทุกท่านสวัสดีครับ